Day สอง วันนี้นุชชี่จะพาไปเที่ยว Cradle Mountain กันนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในมรดกโลกทางธรรมชาติที่สำคัญของเกาะแทสเมเนียค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักมาก เลยตื่นสายกว่าปกติ พอตื่นมาก็ยังเจอฝนตกตลอดทาง แอบแวะหากาแฟอุ่นๆ ดื่มให้สดชื่นก่อนจะออกเดินทางต่อค่ะ พอถึง Cradle Mountain ก็ต้องไปที่ Visitor Center ก่อนนะคะ เพื่อซื้อตั๋วเข้าอุทยาน จากนั้นก็นั่ง shuttle bus เข้าไปที่ Dove Lake บรรยากาศวันนี้คือหนาว ลมแรงแล้วฝนตกไม่หยุดเลยค่ะ พอมาถึง Dove Lake นี่แหละคือจุดเช็คอินสุดฮิตของที่นี่ ไฮไลท์ก็คือวิวทะเลสาบใสที่สะท้อน Cradle Mountain แล้วก็มีboat shed ด้วยกระท่อมไม้เล็กๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ให้ถ่ายรูปสวยๆ แต่เสียดายมากเลยค่ะวันนี้หมอกหนามากทำให้เราไม่ได้เห็นยอดเขา Cradle Mountain แบบชัดๆ เลย ผิดหวังนิดหน่อย แต่ก็ยังได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามจริง ๆ จริงๆ ตั้งใจว่าจะขึ้นไปที่ Marion Lookout ต่อ แต่ด้วยฝนที่ตกหนักลมแรงฟ้ามืดมากๆ เลยตัดสินใจไม่ไปดีกว่าเพื่อความปลอดภัยค่ะ และเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย Day สอง วันนี้นุชชี่จะพาไปเที่ยว Cradle Mountain กันนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในมรดกโลกทางธรรมชาติที่สำคัญของเกาะแทสเมเนียค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักมาก เลยตื่นสายกว่าปกติ พอตื่นมาก็ยังเจอฝนตกตลอดทาง แอบแวะหากาแฟอุ่นๆ ดื่มให้สดชื่นก่อนจะออกเดินทางต่อค่ะ พอถึง Cradle Mountain ก็ต้องไปที่ Visitor Center ก่อนนะคะ เพื่อซื้อตั๋วเข้าอุทยาน จากนั้นก็นั่ง shuttle bus เข้าไปที่ Dove Lake บรรยากาศวันนี้คือหนาว ลมแรงแล้วฝนตกไม่หยุดเลยค่ะ พอมาถึง Dove Lake นี่แหละคือจุดเช็คอินสุดฮิตของที่นี่ ไฮไลท์ก็คือวิวทะเลสาบใสที่สะท้อน Cradle Mountain แล้วก็มีboat shed ด้วยกระท่อมไม้เล็กๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ให้ถ่ายรูปสวยๆ แต่เสียดายมากเลยค่ะวันนี้หมอกหนามากทำให้เราไม่ได้เห็นยอดเขา Cradle Mountain แบบชัดๆ เลย ผิดหวังนิดหน่อย แต่ก็ยังได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามจริง ๆ จริงๆ ตั้งใจว่าจะขึ้นไปที่ Marion Lookout ต่อ แต่ด้วยฝนที่ตกหนักลมแรงฟ้ามืดมากๆ เลยตัดสินใจไม่ไปดีกว่าเพื่อความปลอดภัยค่ะ และเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย